รักบ้านรักโลกกับตะวันและมะลิ สวัสดียามเช้าที่หมู่บ้านแสนสวย ช้างน้อยตะวันและกระต่ายน้อยมะลิออกมาวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข ท้องฟ้าสดใสและต้นไม้เขียวขจีไปหมดเลย แต่แล้วทั้งคู่ก็ต้องหยุดชะงัก เอ๊ะ ทำไมที่พื้นมีขยะเยอะจังเลยล่ะ ตะวันและมะลิมองดูขวดพลาสติกและเศษกระดาษที่เกลื่อนกลาดและรู้สึกเศร้าใจ ตะวันยิ้มกว้างและพูดว่าเรามารักบ้านเกิดของเรากันเถอะ เขาใช้ม้วนงวงยาวๆ ค่อยๆคีบขวดพลาสติกขึ้นมาจากพื้นหญ้าอย่างตั้งใจ มะลิช่วยด้วยคนนะ กระต่ายน้อยรีบใช้มือเล็กๆเก็บเศษกระดาษแล้ววิ่งไปทิ้งที่ถังขยะสีสวยอย่างรวดเร็ว เธออยากให้บ้านของเธอกลับมาสะอาดเหมือนเดิม ทั้งคู่เดินต่อมาจนถึงลำธารใส แต่ตอนนี้มีกิ่งไม้และใบไม้แห้งอุดตันจนน้ำไหลลำบาก น้ำในบ้านเราต้องสะอาดนะ มะลิบอกกับตะวัน ตะวันใช้พละกำลังที่มีค่อยๆใช้งวงและงาช่วยย้ายกิ่งไม้ใหญ่ออกไปเพื่อให้สายน้ำไหลเย็นเห็นตัวปลาได้อีกครั้ง มะลิกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจ เย่ลำธารสะอาดแล้ว บ้านของเราสวยที่สุดเลย เธอช่วยเก็บใบไม้เล็กๆที่เหลืออยู่ออกอย่างร่าเริง นอกจากรักบ้านเราแล้ว เราต้องใส่ใจโลกด้วยนะ ตะวันชวนมะลิมาช่วยกันปลูกต้นไม้เล็กๆ เพื่อให้โลกของเรามีอากาศที่สดชื่นและเขียวชอุ่ม แสงแดดอุ่นๆยามเย็นส่องลงมาทั้งคู่ยืนดูหมู่บ้านที่สะอาดตาและต้นไม้ที่เพิ่งปลูก พวกเราภูมิใจจังที่ได้ดูแลบ้านและโลกใบนี้ วันเด็กปีนี้ตะวันและมะลิอยากชวนเพื่อนๆทุกคนมาช่วยกัน รักชาติไทยใส่ใจโลก เพื่อให้บ้านของเราน่าอยู่แบบนี้ตลอดไปนะจ๊ะ